มื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของพี่วาดนะคะงวดที่ผ่านมา วันที่ 5 วันศุกร์ที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ วันพุธเขาบนเขาล่าง วันศุกร์บ่เข้าก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะสำหรับมื้อนี้พี่วาดให้มาแก้มือใหม่เป็นแนวทางตำลาวงวดวันที่ 8 กันยายน 2568 เพิ่นจะให้แก้มือใหม่เป็นตัวใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาด ตำลาว งวดวันที่ 8 กันยายน 2568 วันจันทร์นะคะ พี่วาดสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
เมื่อกี้หนูโทรไปพี่ไม่รับหนูก็เลย ทำงานต่อ
พอดีไม่ชาร์จโทรศัพท์ไว้ออกไปให้ก็ถอนงอก
อ๋อ <laughs> เมื่อเช้านี้ที่ FC ฝากน้ำใจมาหนู ส่งต่อให้พี่แล้วนะคะ
จ้าจ้าจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้อัดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อ่านแล้วค่ะ
จ้าจ้าจ้า แก้ตัวนะบอก FC เอาใหม่เอาใหม่
แก้มือใหม่เนาะพี่เนาะ
อ่า
เมื่อวานนี้
แก้มือแก้มือแก้มือ
<laughs> เอ้ย บางคนบอกว่า จัดตัวละ100 <laughs> พอเอาจริงๆมันไม่เข้า เวลาซื้อน้อยๆกับเข้าดีดีก็มีเข้ามีหลุดอะพี่
เออเออเหมือนกันบอก FC เหมือนกัน พี่ซื้อตัวละ100ก็ไม่เข้าถ้าซื้อ 50 30แม้เข้าดีแท้
ค่ะ อืม ก็มีเข้ามีหลุดค่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าเข้าทุกงวดนี่
อ่า
<laughs> โอ้ขนาดไม่ได้เข้าทุกงวดก็ยังมีคนเอาไป <laughs> อย่าให้พูดเลยลอกการบ้านเยอะแยะ โอ้ย อะไรไม่รู้
โอ้ยพี่เห็นแล้วตั้งหลายช่องเอาของพี่ไปอ่ะพี่คิดเลยแหละพี่เปิดไปดูนะ
เยอะมากเยอะมาก
พี่เห็นปุ๊บพี่ก็คิดในใจเลยว่าวันนี้ สงสัย จ้อยแน่ๆเลยเพราะว่าส่วนมากคนเอาไปลอกปุ๊บมันจะไปอย่างนี้ทุกทีเลยเพราะดวงเขาไม่เข้ากับเราไงเอาไปลอกเราไปอ่ะมันทำให้เขาไม่มีโชคไง
อื ม ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ทำให้เราไม่ถูกไปด้วยไง
หนูขอพูดผ่านคลิปก่อน วันที่ 5ที่ผ่านมาที่ปล่อยคลิปพี่วาดลง หนูให้พี่วาดพูด พี่วาดก็บอกว่า อันที่จริงพี่วาดบอกว่าให้สองช่องอ่ะเนี่ยแต่ที่นี้พี่ไปเอ่ยชื่อของช่องของเขาคือการทำ YouTube นี่เขาไม่ให้ พาดพิงถึงช่องอื่น หนูก็เลยตัดคำที่ว่าชื่อช่องนั้นออกไป
ใช่ใช่ใช่เออพี่
แล้วทีนี้ FC เขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่า
เออ
พี่วาดพูดโกหก อันที่จริงให้สองช่องไม่ใช่ช่องนนทิยาช่องเดียวเขาก็เลยเข้าใจผิด เพราะว่าอันที่จริงพี่พูดว่าสองช่องอ่ะแต่หนูตัดคำนั้นออกไป ก็เลยเป็นการเข้าใจผิด
เออเออ
แต่จริง ๆ แล้วแนวทางของพี่วาดนี้รู้สึกว่าจะให้สองช่องแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วแม่ก็ไม่ได้ให้ใคร
ค่ะมีแค่สองช่องแต่ถ้านอกเหนือจากสองช่องเป็นช่องอื่นนั่นคือเขาเอาไปลอกการบ้านกันเอง
ใช่ใช่เอาของพี่ไปลอกกันบ้านพี่เห็นแล้วเอาของพี่ไปลอกกันบ้านลอกเหมือนกันเป๊ะเลยตัวเก่งสามตัวเหมือนกันเป๊ะเลย
เยอะมากเยอะมากบางคนก็ทำเทียบเทียมไปใกล้ๆเคียงนั่นแหละหนูก็รู้หนูไม่รู้จะพูดยังไง
อ่า อ่าเขาทำ อืม
มันก็เลยไม่เข้าเนาะเอาใหม่พี่สู้ๆ
ใช่เพราะว่าดวงเขามานั่นไง
บางคนก็โทรมาแนะนำว่าให้พี่วาดปล่อยช้าๆอะไรเงี้ย
เออถ้า
ว่าลองปล่อยช้าๆซิว่าเขาจะเอาเลขมาจากไหนเราก็ทำไม่ได้อยู่ดี
อ่า อ่า อ่า
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
เพราะว่าถ้าพี่ให้ไปแล้วเขาก็ต้องเอาไปลงอย่างให้ช่องเขาก็ต้องลงอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่มันก็
คนอื่นเขาไปดูก็เอาไปก๊อปปี้เหมือนเดิม
ใช่เขาก็เอาไปทำเป็นเลขของเขาเงี้ย
อืม
มันก็พูดยากเนาะพี่
อืม
อย่างช่องหนูนะเพจปลอมก็ของหนูก็มี เอาพี่หนูพร้อมแล้วค่ะ
โอเคจ้าโอเคจ้าบอก FC ทุกท่านนะคะ ว่างวดนี้เฮงๆจ้าเอาคืนเอาคืนค่ะ
ค่ะค่ะสู้ๆนะคะ
วิ่งบน
วิ่งบน
วิ่งวันนี้ให้สองตัวนะคะ
ค่ะ
วิ่ง6กับ0
6กับ0
บนล่าง6กับ0เขียนบอลอไว้เลยบนล่าง6กับ0
ค่ะบนล่าง 6กับ 0จับคู่
จับคู่ 09 05 06
09 05 06
จ้า แล้วก็56
56
86
86
แล้ว97
97
จ้า6คู่นะคะส่วน3ตัว
3 ตัว
3ตัว 905
905
ก็606
606
จ้า แล้วก็ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะกันเบิ้ลเพราะวันจันทร์มันชอบเบิ้ล
ค่ะ
เบิ้ล66กับ55
เบิ้ล66กับ55
จ้ามีแค่นี้จ้ะ
แล้วเลขตัวเน้นชุดไหนคะเลข2ตัว
เหมือนเดิมค่ะ2ตัวแถวบนเหมือนเดิมจ้ะ
แถวบน
เหมือนเดิมเฮงๆ
นะหนูขอทวนน้อยหนึ่ง แนวทางของพี่วาดตำลาวงวดวันที่8กันยายน2568วิ่ง6กับ0สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่09 05 06 56 86 97กันเบิ้ลมี66กับ55เลข3ตัวบน
จ้ะ
มี905 606ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นบนกันล่างกลับด้วยนนทิยาลงถูกไหมคะ
จ้ะ ถูกจ้า
พี่วาดมีอะไรจะคุยกับ
ตัววิ่ง
FC อีกไหม
ไม่มีอะไรบอก FC เฮงๆจ้างวดนี้เฮงๆนะจ้างวดนี้ถูกหวยไปด้วยกันจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันจันทร์รับทรัพย์จ้ะ
สาธุค่ะ
จ้า
ค่ะพอมีพี่น้อง FC ก็สิอย่างนี้หน่อยนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดนะคะ เป็นแนวทางตำลาวนะคะ ให้แก้มือใหม่นะคะงวดที่ผ่านมาวันศุกร์บ่เข้านะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะว่านนทิยากับไทยทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินหาซื้อตำลาวแนวทางลาวนะคะบ่แม่นรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาเว้าผิดนะคะเพิ่นก็ให้มาลักษณะเก่านะคะให้บ่เกินเก่านะเพิ่นก็ให้3คู่แถวบนนี่จะเน้นบนแถวล่างนี่จะเน้นล่างนะคะเพิ่นบอกว่าวันจันทร์เลขมันชอบเบิ้ลเพิ่นก็ให้กันเบิ้ลมาให้นะคะ สรุปว่าแนวทางของพี่วาดนะคะ แนวทางพี่วาดวันที่ 8 กันยายน 2568 แนวทางตำลาวนะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายเพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 0 นะคะ บนล่าง จับคู่ให้ 09 05 06 นะคะ แถวบนเป็นตัวเน้นนะคะ เน้นบน แถวล่างนี่จะเป็น 56 86 97 นะคะ การเบิดนี่66 กับ 55 นะคะ เลข 3 ตัวนี่จะ 905 606 นะคะ เน้นบนกันล่างนะคะ ถ้า FC คนเก่านี่จะเข้าใจแนวทางของพี่วาดแถวบนคือเน้นข้างบนนะคะ แถวล่างนี่คือเน้นข้างล่างนานๆที่จะล่างไปออกบนบนจะออกล่างนานๆนะคะ แต่ว่านานๆที่จะออกตกกลับนะคะตั้งแต่นนทิยาเอามาลงช่องนี้ของพี่วาดยังบ่เคยออกตกกลับนะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่า พี่เราบอกว่าให้แก้มือไม้วันจันทร์รับทรัพย์นะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพี่วาดตำลาวขอแก้มือใหม่ให้ FC โชคดีนะคะ